ตอนที่ สิบเจ็ด ริชเชอร์ขับออกจากโรงงานไปเกือบ สิบ กิโลเมตรเพื่อเข้าไปในเมือง พร้อม แปด คำที่วนเวียนอยู่ในหัวเขา ต้องรู้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหาในแง่ของแนวคิด มีเวลาปฏิบัติการ สอง วันโดยไม่มีการแทรกแซง เนื่องจากหน่วยของฟิชเชอร์ถูกจำกัดหน้าที่ให้เฝ้าระวังเท่านั้น แต่หลังจากนั้นสิ่งต่างๆจะยุ่งยากขึ้น เพราะจะมีการโจมตีอีกครั้ง โดยผู้เชี่ยวชาญจากมอสโกที่มีฝีมือเหนือกว่าฟิชเชอร์ แต่ริชเชอร์ยังไม่รู้ถึงทักษะความสามารถของผู้เชี่ยวชาญคนนั้นอย่างชัดเจน ที่แน่ๆคือเขาจะไม่ปราณีกับรัตเทอร์ฟอร์ดแน่นอน จะเป็นการดีกว่า ถ้าพวกเขาเอาเซิร์ฟเวอร์คืนมาได้ และส่งให้ทาง เอฟ บี ไอ ก่อนที่ชายจากมอสโกจะมาถึง แต่เรื่องการรักษาความลับนั้นยากยิ่งกว่า เพราะมันต้องพิจารณาสถานการณ์ให้ดี ในอดีตตอนคุมหน่วยสารวัตรทหารที่ หนึ่งร้อยสิบ ริชเชอร์มักเผยข้อมูลกับคนของเขา บางครั้งก็เปิดเผยมากกว่าที่ควรจะทำด้วยซ้ำ เปิดเผยจนพวกเบื้องบนไม่ชอบเท่าไหร่ ถ้าเกิดพวกเขารู้เข้า แต่ริชเชอร์ไว้ใจทีมของตัวเอง เพราะเขาเลือกมาเองกับมือและทำงานร่วมกันมานาน เขาคาดการณ์ได้ว่าแต่ละคนจะตอบสนองต่อแต่ละสถานการณ์ยังไง อีกอย่างมันถือเป็นเรื่องโง่สิ้นดีที่จะไปเก็บความลับกับจ่าฟรานซิสเนกลีเพื่อนร่วมงานที่ฉลาดหลักแหลมขนาดนั้น ริชเชอร์ชอบรัตเทอร์ฟอร์ด เขาไม่อยากปกปิดความจริงเพื่อผลประโยชน์อะไรเลย แต่เขาไม่รู้จักรัตเทอร์ฟอร์ดดีขนาดนั้น อีกทั้งรัตเทอร์ฟอร์ดยังแสดงออกว่าไม่เต็มใจที่จะให้เซิร์ฟเวอร์กับเจ้าหน้าที่ สายตาของรัตเทอร์ฟอร์ดจับจ้องอยู่กับรางวัลที่โปรแกรมเซอร์เบรัสจะสามารถคว้ามาได้ ริชเชอร์ค่อนข้างแน่ใจว่ารัตเทอร์ฟอร์ดจะต้องเปลี่ยนใจ ถ้าเข้าใจเรื่องทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเซนติเนล ทั้งการรักษาความโปร่งใสของการเลือกตั้ง พวกหน่วยงานจากรัสเซีย ความบาดหมาง และการแบ่งแยก ทว่ามันไม่มีทางที่จะดึงรัตเทอร์ฟอร์ดเข้ามาในแผน โดยไม่บอกเขาเรื่องสายลับรัสเซีย ยังไงก็ต้องเกริ่นออกไปบ้าง ซึ่งหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา รัตเทอร์ฟอร์ดตกไปอยู่ในกำมือของพวกรัสเซียแล้วก็ เขาคงต้องเปิดเผยข้อมูลออกไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แน่ อย่างเช่นตอนที่พวกรัสเซียกลับมาตรวจสอบสิ่งผิดปกติในแผนการของมัน และริชเชอร์ไม่อยู่เฝ้าระวังให้ เมื่อริชเชอร์กลับมาถึงห้องพักของมิช เขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องกังวลที่จะไปทำให้สองคนนั้นร้อนใจไปด้วยเลย เนื่องจากเงินดอลลาร์จำนวนมหาศาลแสนล่อตาล่อใจได้ทำหน้าที่นั้นแทนแล้ว